สองหนึ่งศูนย์ครับ นี่ป๋าสวัสดีครับป๋า เป็นไงป๋าใช้ดีไหมรุ่นนี้
โอเคเลยโอเคเลย
เข้ามือยัง
เข้ามือแล้วเข้ามือแล้ว
โอ้โห น้ำมันวันหนึ่ง สี่พัน อยู่ไหมป๋า
อ่าตอนนี้
ตอนนี้น้ำมันแพงด้วย
ตอนนี้น้ำมันแพง
<laughs>
วันละเก้าชั่วโมงทำงานวันละเก้าชั่วโมงหมดวันละร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบลิตร
โอ้ใช้ได้เลยครับป๋าร้อยไม่เกินร้อยสามสิบลิตร
ใช่
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ
ใช้ใช้โหมดไหนครับ
ใช้โหมด eco
eco ธรรมดา
eco เร่งประมาณเจ็ด
โอ้
eco
เต็ม max เหมือนกันนะ ตักแต่ละดอก
ครับผม
แต่ว่าคันเร่งคือเราไม่ได้เต็ม
ครับไม่เต็มครับ
ใช้งานจริง
ใช้งานจริง
ไม่ได้อวยบริษัทนะ
ครับผม
<laughs> กี่ชั่วโมงแล้วป๋าคันนี้
อ่าตอนนี้หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้าเลขสวยเลย
ครับ
งวดหน้าแน่นอน
ซื้อหวยได้
นี่
<laughs>
<laughs> อ่าคันนี้ป๋าจัดมาเท่าไหร่
อ่าเงินสดอยู่ สาม สามสามเจ็ด
สามเจ็ดห้าประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่าถ้าเงินสดนะ
ครับผม
อ่า
พี เอ็ม ล่ะ
พี เอ็ม เจ็ดพันครับตัวนี้
โอ้ก็ถือว่าได้เยอะนะ
ครับผมเจ็ดพันบริษัทก็ดูแลดีครับผม
แล้วแล้ว นี่นี่นี่ว่าจะถามหน่อย อันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้ดำๆเนี่ย มันติดมาจากโรงงานใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ๋อตัวนี้ไอ้กันกันไอ้ขูดขีดนิดหน่อยอ่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันไอ้นี่เราก็ลอกเปลี่ยนใหม่
ครับผม
ครับเสียเสียไอ้ซื้อ อ่าตัวนี้มาติดไม่กี่บาท
แรปสติกเกอร์ไว้
ใช่ครับผม
เวลาหมุนเวลาเหวี่ยง
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นคนรักรถ
กันกัน กันได้เยอะกันได้เยอะครับ
อืม
ดีกว่าไปจ้างเขาทำสีครับ
นี่เลยไอ้นี่ ซื้อมาหรือก็แถมมากับรถ
แถมมาจากบริษัทครับตัวนี้
โอ้
ได้ของแถมเยอะมาก
มันมันเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่ว่าหลายบริษัทมองข้าม
ครับผม ครับผม
คนไทยเราก็คือรักรถถอดรองเท้าขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็เอาไว้ตรงนี้
ครับ
บางค่ายคือต้องไปซื้อใหม่ทำใหม่
ครับ
ราคาก็มีตั้งแต่ร้อยเออถึงหลักพัน
ครับ
ครับอันนี้คือแถมมาเลย
แถมมาเลยตัวนี้
อ่ะป๋าลองว่ารถลายให้ดูสักหน่อยนึง
ครับผม
จัดไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทีมโทบัณฑิตมาเจอรถใหม่ครับ ขอบคุณท่านเจ้าของรถครับป๋าโชติฮะ บอกว่าไม่ได้อวยบริษัทนะ แต่ว่าพามาดูของจริง บุ้งกีให้มาครับเป็นหนึ่งคิวสิ่งที่ประทับใจก็คือในเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยครับ ที่หลายบริษัทมองข้ามนั่นก็คือที่พักเท้าแม่ ได้ของดีมาครับ แต่ว่าราคาไม่ได้บวกเพิ่ม สามเจ็ด สามเจ็ดห้า สามเก้าห้า คลอดมาสองรุ่นนะครับ รุ่น เอส อี แล้วก็รุ่น Standard โอ้ ไว ไวอยู่แล้วครับสำหรับฮิตาชิครับ สิบสามจุดห้า รอบ วงสวิงของเขาฮะ ปุงกีหนึ่งคิวนะครับ เดิมทีเป็น ศูนย์จุดเก้า มาฟิวเลย เข้ามือครับ คนขับของเรา เจอกันบ่อยฮะ แต่ว่าเปลี่ยนค่ายแล้ว ของเดิมก็ยังอยู่ครับ ส่วนของเก่าฮะ ถึงเวลาที่คลอดก็ต้อง ลาจากกันไป เป็นธรรมดาครับ ช่วงล่างนะครับ แตกต่างจากรุ่น ห้าจี นั่นก็คือ ใช้เป็น carrier แล้วนะครับ เดิมทีเป็น roller ครับ ก็บอกว่าลดอาการสูญเสีย ของแผ่นโซ่ครับ มันยืดอายุการใช้งานได้จิก แหมแต่ว่าไฟครับ ยังกักกักไว้อยู่ รุ่นนี้เป็นไฟ L อ่าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ส่วนตัว Standard หรือผมเรียกว่ารุ่นท็อปนะ เขาให้เป็นตัวไฟ แอล อี ดี มา เอาครับ เครื่องยนต์ยังบล็อกเดียวกันอยู่ครับ รุ่น ห้า รุ่น หก แต่เครื่องยนต์ของ อีซู หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า Direct Injection Turbo ครับ ปั๊มนี่เป็นของฮิตาชินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาปั้นเองมากับมือ แหมรูปหล่อพ่อช่างปั้น แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นใช้อีซูครับ ความเป็น Heavy Duty ครับ ตกไปอยู่ในรุ่น Standard ส่วนความประหยัดความคุ้มค่าครับ ทางบริษัทเขาการันตีว่า เอส อี เอาอยู่แน่นอนเหมือนกัน แรงขุดไม่ได้ต่างกันครับ งัดมาตามมือ ตกมาเย็นๆแบบนี้ฮะกำลังรถยังดีอยู่ เหตุผลบางคนอาจจะบอกว่าเป็นรถใหม่ รุ่นหนึ่งรุ่นสามรุ่นห้ารุ่นหกนะครับจัดจำหน่ายในเมืองไทย ตอนนี้รุ่นหนึ่งก็ยังมีราคาอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ล้านต้นๆล้านเอ็ดล้านสอง เก้าแสนไปปลายขึ้นอยู่กับสภาพเลยครับ แต่ก็ยังการันตีอยู่ว่าราคาเขาดีอยู่ครับ มาถึงรุ่นหกแล้วนะครับ มองดูดีๆฮะ ถ้ามองดูไม่ดีคิดว่ายังเป็นรุ่นห้าอยู่ เอาเป็นสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์สองหนึ่งศูนย์นี่คือรุ่นหกมาแล้วนะครับ หัวเก๋งชายประตูยังมีกลิ่นอายของรุ่นห้าติดมาอยู่ แหมไม่น่าเชื่อนี่คือคันเร่งเจ็ดนะ โหมด Eco ครับ ไปเรื่อย แต่ว่าเหนื่อยเขาไม่ได้พักนะครับ ทำงานชั่วโมง วันละเก้าชั่วโมงครับ นี่คือรถทำกิน เอาไว้ขุดดินทำเงิน สอบถามกันแล้วครับเมื่อกี้น้ำมัน วันหนึ่งก็ตกไป หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ว่าเดินบ่อยไหม <laughs> มันมีปัจจัยค่าเฉลี่ยหลายๆเหตุผลนะฮะ ที่จะบวกลบกัน สวิงบ่อยเดินบ่อยครับ กินน้ำมันแน่นอน เร่งเครื่องสูงรอบสูงครับ แต่ถ้าแบบนี้ไปเรื่อยครับ รุ่นมาตรฐานของเขาจะเป็นบุ้งกีแบบ Heavy Duty นะครับ มีแผ่นเหล็กกันสึก ดามหลังบุ้งกีไว้ให้ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับ เอาไปเจาะดินแข็ง ขุดงานลูกรัง หรือแม้กระทั่งงานเหมืองนะฮะ ราคาขยับกันอยู่ประมาณราว สองแสน ครับสำหรับ รุ่น เอส อี และก็รุ่น Standard นี่แหละครับช่องเราครับ หลายค่ายดีสะใจดี พามาดูแต่ละค่าย แล้วก็เงื่อนไขในการเป็นเจ้าของนะฮะ สำหรับค่ายรถขุดฮิตาชิครับ ไม่ได้แจ้ง เงื่อนไขมา แม่เสียดายจัง ปกติแล้วรีวิวที่ดีครับ แนะนำให้กับลูกค้าเลย อยากจะรู้เงื่อนไข อยากจะรู้เงินดาว อยากจะรู้โปรโมชั่นครับ ผมแจ้งไว้หมดเลย ถ้าเกิดว่าบริษัทใดที่แจ้งมานะครับ เราไม่กัก บอกไม่หมดฮะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของท่านเจ้าของหรือว่าเป็นลูกค้านะครับ เอาละครับช่องทางการ ติดต่อสำหรับการจัดจำหน่ายของเขาอยากเป็นเจ้าของครอบครองนะครับลองติดต่อที่บริษัทฮิตาชิประเทศไทยฮะ เป็นผู้แทนขายจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวครับ เรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย